จ้า นี่เด้อจ้าบรรยากาศยามเย็นคอกงัวที่ฟาร์มติ๊กอะจ้า ไฟส่องสว่างอ่าพลังงานแสงอาทิตย์นะจ้า งัวเขาก็อยู่แบบสบายเลยเนาะจ้ามีไฟส่องสว่าง ซอยไล่แมลงอะจ้าเพราะมันเป็นไฟสีส้มเนาะจ้าแมลงบ่หานมาใกล้มันแสบตาเนาะจ้า เห็นเขาว่าจั่งซั้นนะจ้า มาเบิงฟาร์มงัวบ้านๆคอกบ้านๆของติ๊กเด้อจ้ะ มื้อนี้ติ๊กพามาชมบรรยากาศยามเย็นอยู่คอกงัวเด้อจ้ะ จ้า สวัสดีจ้าทุกท่าน มื้อนี้ติ๊กสิพามาเบิงคอกงัวยามเย็นอ่าที่ฟาร์มติ๊กเองอะจ้า มื้อนี้ติ๊กก็สิพามาเบิงเนาะจ้าอ่าบรรยากาศยามเย็นของคอกงัวบ้านๆนะจ้า ตอนนี้ก็อ่าค่ำแล้วจ้าประมาณอ่าหกโมงกว่าๆนะจ้าหกโมงเย็นนะจ้า ติ๊กก็ได้มาอ่าที่ฟาร์มเนาะจ้ามาทำความสะอาดข้างหน้าอ่าตรงรางอาหารนะจ้าตรงอ่าข้างหน้าจ้าก็ได้กวาดฟางกวาดอิหยังเผาจ้า การที่อ่ากองเอาเศษหญ้ากองฟางเผานี่ก็เป็นการอ่าเป็นการไล่แมลงพวกแมลงวันพวกยุงให้วัวนำอะจ้า ทำให้เดินอ่าคอกงัวสะอาดนำบ่พอเฮ็ดให้อ่าควันไฟนี่ก็เฮ็ดให้ไล่ไล่ยุงไล่แมลงอะจ้าบ่ให้รบกวนวัวในคอกอะจ้า นี่เด้อจ้าติ๊กสิพามาเบิ่งเนาะจ้า อันนี้ให้หญ้าตอนแลงเนาะจ้าให้งัวกินหญ้าตอนแลงนะจ้า อันนี้ก็เป็นไฟอ่าพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะจ้ามันก็แจ้งอัตโนมัติเนาะจ้า ไฟแสงสว่างส่องสว่างให้งัวนะจ้า ก็สิเป็นหลอดไล่แมลงสีส้มนะจ้า มาเบิ่งงัวกินหญ้าตอนค่ำเด้อจ้า งัวกินหญ้าตอนยามเย็นนะจ้า มาเบิ่งกับติ๊กไกลๆเด้อจ้า ติ๊กสิพาย่างมาเบิ่งคอกงัวยามเย็นของติ๊กเด้อจ้า ก็สิมีแสงของไฟส่องสว่างเนาะจ้ามันแจ้งเองอะจ้าแจ้งตามเวลาที่ตั้งไว้อะจ้า ทางพู้นเด้อจ้าไฟส่องสว่างสีส้มเนาะจ้า ไฟส่องสว่างสีส้มนะจ้าส่องสว่างตอนมืดเนาะจ้ามันก็สิแจ้งเองอ่าอัตโนมัติเลยอะจ้า เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เด้อจ้าชาร์จพระอาทิตย์จาก พระอาทิตย์นะจ้า มาเบิ่งงัวกินอ่ากินหญ้ายายามเย็นกับติ๊กเด้อจ้า ตอนแลงก็สิให้งัวกินหญ้าเนาะจ้า กินหญ้า หญ้าสดนะจ้าหญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะจ้าไปตัดมา อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเด้อจ้าที่ว่าในฟาร์มบรรยากาศในฟาร์มของงัวติ๊กนะจ้า ก็สิมีไฟส่องสว่างอ่า ในยามมืดนะจ้าก็สิแจ้งเองอัตโนมัติเนาะจ้า ก็สิได้สุมไฟอ่าไล่แมลงไล่ยุงนะจ้า กองไฟที่สุมนี่ก็ช่วยไล่แมลง ไล่ยุงได้แหน่ได้แหน่อะจ้า มันก็ดีอย่างเนาะจ้า เพราะว่าตอนแลงนี่มันก็สิเป็น แมลงหมู่ยุงมารบกวนหลายอะจ้าเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนาะจ้า นี่เด้อจ้ากอง กองไฟนะจ้า ที่เป็นเศษ เศษหญ้าเศษหญ้าเศษฟางแห้งอะจ้าที่กวาดแล้วก็มา มาจุดเนาะจ้า เพื่อไล่ยุงให้งัวจ้า ก็สิจุดไว้เป็นกองเป็นกองไว้อะจ้า พื้นที่ข้างหน้าคอกมันก็สิได้สะอาดนำแหละเนาะจ้า ก็เลยจุดเผาอะจ้า เผาเพื่อทำความสะอาด บริเวณคอกคอกวัวนะจ้า มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศในฟาร์ม คอกงัวบ้านๆติ๊กเด้อจ้า มาเบิ่งตอนค่ำๆเนาะจ้าว่างัวมันเฮ็ดหยังจั่งซี้นะจ้า เขาก็สิมีไฟส่องสว่างแสงสว่างให้เขาอะจ้า ก็สิเป็นไฟสีส้มช่วยไล่แมลงสะไล่ยุงได้แหน่จ้า จ้าก็ขอขอบคุณทุกท่านหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามา ชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube นะจ้า ติ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า